านจิต มีเลข code run number นะครับ มีตัวตัวนูนนะครับ ตัวนูนนะครับ ไม่มีการสร้างเพิ่ม ไม่มีการสร้างเพิ่มนะครับ และผ่านการปลุกเสกนะครับ มีคลิปมีอะไรหมด ผมผมเอาคลิปลงให้ให้พี่ๆลงลงให้พี่ๆดูไปหมดแล้วนะครับ นี่พี่ดูนะ เลข code run number นะครับ ถ้าใครนะครับอยากจะได้กรอบด้วย เดี๋ยวผมขี่รถไปซื้อกรอบมาให้นะครับ อ่า พร้อมส่งเลยอะไรเลยนะ ถ้าพร้อมกรอบเนี่ยผมเอาพันสองนะครับ แต่ถ้าเอาแค่แผ่นอย่างนี้ นี่ เอาแค่แบบนี้ นี่ เอา เอา เอาแค่เป็นบานอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ จิตอธิษฐานนะ พูดผิดตอนแรกบอกว่าอธิษฐานจิต <laughs> ไม่ใช่ จิตอธิษฐาน อันนี้ก็แกะ แกะแล้วนะครับ ถ้าแบบนี้บานละนะครับ บานละ หนึ่งพัน บาทนะพี่ ผมจะให้ดูซูมปุ๊บ นี่ครับ พี่ดูครับ ฟิล์ม โอ้โห โคตรดี